ไป
เดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไรนะร้านอะไรครับแต่ก่อนมันมีสีนะ
อะไร
สุขสโม
เออไป ดูบอลด้วยไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเอาเลือกเลยเลือกเลย นอนเต็นท์ก็ได้นะ
โอ้แมว
อู้เกี่ยวเลย ศิลปินไป ไปศิลปิน ฟูสั่งอาหารเลยนะลูกไหนศิลปินไหน ศิลปินไหน
คนดังโคราช
ไหนโอ้เหรอ ใครอ่ะ นี่เหรอ เอามั่วมั่วเปล่ามั่วเปล่าไหน
มั่วจ้างมาครับ
ฮะ
ร้องครับร้องครับ
มั่ว
แต่แต่แหละเขาคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ไม่ต้องเลี้ยงดอกให้แม่ดูแลใจดอกอืม
บอกพี่
สองพัน
ไม่ถึงไม่ถึง
โอ้ยสามคนละ
พันเจ็ดนะ พันเจ็ด
ต้องสี่พันหมดละ
พันเจ็ด
ไป
ครับผมจะมารีวิวอะไรนะร้านอะไรครับแต่ก่อนมันมีสีนะ
อะไร
สุขสโม
เออไป ดูบอลด้วยไปอ่ะรีวิวให้เขาหน่อยสิ รีวิวหน่อยดิ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเอาเลือกเลยเลือกเลย นอนเต็งก็ได้ไหม นอนเต็งก็ได้นะ
โอ้ ลำบาก
นะดูบอลก็ได้ไหม
เอา
อู้เกี่ยวเลย ตามดวกตามดวกตามดวก เปิดนานยังครับเปิดนานยังครับ เปิดนานยังหรือเพิ่งเปิด อ๋อ เชิญครับ ไป โอเคเลยโอเคเลย เดี๋ยว ไปไหน
เขาบอกเขาอยากไปลองนั่งตรงนี้ ไปนั่งไปนั่งมองก่อน
เออไปศิลปินไป ไปศิลปิน ฟูสั่งอาหารเลยนะลูก
พาไปแนะนำศิลปิน
ไปไหนศิลปินไหน ศิลปินไหน
คนดังโคราช
ไหนโอ้เหรอ ใครอ่ะ นี่เหรอ เอามั่วมั่วเปล่ามั่วเปล่าไหน
มั่วจ้างมา
ฮะ
ร้องครับร้องครับ
มั่ว
พูดดีแบบนี้แล้วตอนนี้แต่ไหนเนี่ย โอ้ นับแต่บนมา คุณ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 
กระซูนซูนอยู่เด้
คุณคุณ พี่โจคุณดูตรงนั้นดู
คุณนั่งชิว
ต้องดู
เออนั่งชิวๆเออ
เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ไม่ต้องเลี้ยงดอกให้แม่ดูแลใครดอกอืม
บอกพี่มา
สองพัน
ฮะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เอา
โอ้ยสามคนละ
โอเคพี่
พันเจ็ดเนาะ พันเจ็ด
ต้องสี่พันหมดละ
พันเจ็ด
ไปถูกแค่
เท่าไหร่ฮะ
สี่พันเท่าไหร่
ฮะ
ฮะ
คนละเก้าร้อยใช่ไหม
นั่นเห็นมั้ย อ่าภูมิใจถูกครับใจครับ
โมดู พันแปดเนี่ย
ซีดเลยดิ
ตกคนละเหรอ
จ่ายใช่ไหมคะ
เอาพี่เอ็มเร็ว
ปลาร้า
เอ้ยเอาจริงว่ะเอาพี่เอ็ม
ไก่ทอด
ตรงกับ หายก็หายก็หายก็
อันนี้มันเป็นรวมหมายถึงว่ายังไงคะ
คนละ หกร้อยไง
คนละสามร้อย กินบุฟเฟ่ต์ดิ
อ๋อมันมันก็เลยอ๋อนี่แหละ
กินบุฟเฟ่ต์ได้เลย
เอามาถือกัน
พี่ก็นึกว่าเอ้าทำไมเรียงกันแบบนี้
เรื่องเดี๋ยวบุฟเฟ่ต์เลือกตามใจชอบ
เดี๋ยวพิมพ์เลี้ยงครับวันนี้พิมพ์เลี้ยง
เจ็ดสี่ยี่แปดอ่ะคนละสี่ร้อยเอง
สามร้อย
ลาบหมู
สาม
ข้าวเปล่านี่เป็นกี่อันเราอ่ะสั่งตอนแรกสั่งอันหนึ่งฮะ
พันแปดเลยมั้ย
มีลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ไข่เจียว
มีก็
มากับสี่ทุ่ม
หมูสับเป็นกับข้าว
เจ็ดสิบสามสิบไหมครับ
อ่ะรับคนละครึ่งอยู่ด้วยล่ะ คนละครึ่งเจ้าดิ
หมดหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
โอ้ยเบิดต้นยังเนี่ย
เอากินข้าวดีครับกินทุกวันครับ
เหมือนนี่ครับ ครับกินข้าวเลยครับ
ฮะ
กะเพราไก่
เอ้า
กะเพราหมูใช่ไหมที่จาน
โอ้สองพันแป๊บเดียวครับสองพันน่ะ
จังไดวะ กินข้าวกับมื้อละยี่สิบบาทซั่นวะคนละครึ่งไหม
เอาเป็นถ้วย
โอ้
สามมื้อ
นี่
ซื้อเข่าซื้อน้ำซื้อ
ตอนแรกมันถ้วยละสิบห้าบาทถ้าเป็นโถหมายถึงว่ามันถ้วยใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม
ถ้วยที่เป็นสีดำอะ
เอ่อ
มันหรือว่าลูกค้าจะสั่งเป็นข้าวเพิ่มไหมคะ เป็นข้าวเป็นจะเป็นข้าวจานใหญ่แล้วก็มี เป็นถ้วย